เป็นเรื่องของเออค่าตัวนะคะ ค่าตัวเธอคนนี้เนี่ย หนึ่งล้านกับอีกสองแสนค่ะท่านผู้ชม เธอคนนี้ชื่อว่า น้องจันเจ้า น้องจันเจ้าเนี่ยเป็นควายสวยงามนะคะ แต่ค่าตัวไม่ธรรมดาจริงๆ หลักล้านเลยนะคะ มีหนุ่มมาขอน้องจันเจ้าค่ะ ก็คือคุณนครินทร์นะคะ เลิศศิริกรกุลอายุ สี่สิบ ปี นี่น้องจันเจ้าสวยงามไหมคะ อายุ สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นเองนะ แต่ว่าค่าตัวเธอเนี่ยปาเข้าไปล้านกว่าแล้วนะคะ โอ้โห คุณนครินทร์เป็นเจ้าของโรงกลึงแล้วก็คิงก้องฟาร์ม ควายงามดาวเรืองสระบุรี พร้อมคณะนะคะ โอ้นี่ มาเป็นแบบแห่ขันหมากเลยนะคะ พร้อมเงินสดนะคะ สินสอดค่ะ ไม่ธรรมดาหนึ่งล้านสองแสนบาทสู่ขอน้องจันเจ้า โอ้โห นี่ให้ดูบรรยากาศหน่อย เหมือนขอสาวจริงๆเลยค่ะ โห เงินสดๆเลยนะคะ คือน้องจันเจ้าเนี่ยเป็นควายไทยเพศเมียอายุ สิบเอ็ด เดือนนะคะ ของคุณยงยุทธแจ่มเสียงอายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของค่ายควายงามพระพุทธฉาย ในพิธีอย่างที่เราเห็นเลย ขบวนขันหมากค่ะ แห่รำมาเลยพร้อมกับเงินสด ทางด้านนายยงยุทธนะคะ ก็นำน้องจันเจ้าค่ะ ออกมานะคะ หรือว่าเจ้าสาวอะเนาะ ออกจากคอกมาตั้งตั้งขบวนรอต้อนรับเลยนะคะ แล้วก็ทำพิธีมอบสินสอดเป็นการรับขวัญ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิคะ ค่าตัวของเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะนี่ค่ะ โอ้โห นี่ หนึ่งล้านสองแสนนะคะ เงินสดๆเลย ก็มีกลุ่มอนุรักษ์ควายสวยงามนะคะ มาร่วมแสดงความยินดี ลักษณะเด่นของเธอคืออะไรจันเจ้า เธอเป็นควายไทยที่มีกล้ามเนื้อเยอะค่ะสงสัยออกกำลังกายเยอะนะคะ บั้นท้ายสวยค่ะ อ่าบั้นท้ายสวยถูกต้องตามอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน เหมาะกับการเป็นแม่พันธุ์ น้องจันเจ้าเนี่ยเป็นควายเพศเมียอายุ สิบเอ็ด เดือนค่ะ แล้วก็พ่อของเธอนี่ไม่ธรรมดานะ พ่อแม่ของเธอก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าพ่อของน้องจันเจ้าชื่อเบิ้มพันล้าน โอ้โห นี่พันล้านเลยนี่ ตัวเธอก็ล้านสองละ เบิ้มพันล้านของธาราเพชรฟาร์ม เป็นพ่อระดับแชมป์ จอที่ส่งลูกเข้าสนามประกวดนะคะ ส่วนแม่ แม่คือดวงใจของค่ายควายงามพระพุทธฉาย เออ พ่อก็ดีแม่ก็ดีนะคะ ด้านนายนครินทร์ค่ะ หรือว่าคุณก้องเนี่ยที่เป็นคนมาสู่ขอเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาก็ทำพิธีสู่ขอน้องจันเจ้า ใช้เงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท คือตัวเองน่ะเห็นน้องจันเจ้าแล้วรู้สึกว่าถูกอกถูกใจ มองดูแล้วถูกต้องตามอัตลักษณ์ควายไทย เหมาะกับการนำไปเป็นแม่พันธุ์ ก็เลยมาสู่ขอ เพื่อนำไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไป เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเลี้ยงต้อยไว้ก่อนนะ เขามองการไกลนะคะเขามองการไกลเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวนานไปเนี่ยพอจะมาสู่ขอเนี่ยราคานี้ไม่ได้แล้วโอ้โหนี่นี่เริ่มต้นมาสิบเอ็ดเดือนนี่ล้านสองแล้วนะคะต่อไปอาจจะแพงขึ้น คุณนครินทร์บอกว่าโอ้ตัวเองเนี่ยตามจีบมานานแล้ว กว่าจะขอซื้อได้จากเจ้าของฟาร์มนี่เขาตามจีบมานานแล้วนะคะแล้วก็ยอมรับว่าน้องจันเจ้าสวยจริง ลักษณะดีมีสายพันธุ์ที่ดีก็คือพ่อดีแม่ดีก็เชื่อว่าควายตัวเนี้ยเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยนี่คนที่เขาเชี่ยวชาญนะคะหรือว่าคนที่เขาทำอาชีพนี้อยู่เขาก็มองกันออกนี่จันเจ้าลูก ค่าตัวลูกแพงมากอ่ะดูสิเออ นี่นะคะ ล้านสองนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยค่าตัวของเธอเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะเออ นี่ก็เป็นที่ฮือฮาเลยนะคะที่ผ่านมาแล้วเคยนำเสนอนะ เกี่ยวกับควายตัวอื่นก็เหมือนกันค่าตัวของเขาเนี่ย ก็ราคาสูงนะคะอย่างจันเจ้าเองเนี่ยสิบเอ็ดเดือนเนี่ยล้านสองไปแล้วนะคะคนที่เขาทำอาชีพนี้หรือว่าสนใจในเรื่องของควายเนี่ยเขาก็มองออกมองการไกลเห็นอนาคตเลยโอ้โหนี่เป็นทำพิธีสู่ขออย่างดีเลยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ